หนูทดลอง Little Explorers
สนับสนุนโดย One Bangkok Present Jazz Me to the Moon Concert สิบเก้า กรกฎาคมนี้ One Bangkok Forum
ช่วงเด็กพาเที่ยว
ช่วงนี้เราจะพาน้องๆไปเปิดโลกวิทยาศาสตร์ในแบบที่สนุกสุดๆ ที่ NSM Science Square รัชดาค่ะ
เพื่อนๆ คะ วันนี้เราชาวบุพาเพื่อนๆ มาเที่ยวที่ Science Square ค่ะ ข้างในจะมีอะไรบ้างตามมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หนูต้องซื้อตั๋วก่อนไปเล่นวิทยาศาสตร์ไหมคะ
ในส่วนของนิทรรศการเด็กๆเข้าฟรีได้เลยค่ะ
โหแค่เดินเข้ามานี่ก็เห็นแต่ของวิทยาศาสตร์เยอะเลย งั้นเรามาเริ่มจากอันนี้กันนะคะ เพื่อนๆคะเดี๋ยวเราจะเล่นกิ้งมองนะคะ เดี๋ยวหนูเนี่ยจะเล่นแข่งกับพี่เขานะคะ เริ่ม
พร้อมนะหนึ่งสองสาม สิใครจะหยุดก่อนกัน
คงเขาอยู่ก่อนกันแพ้เหรอคะ
ประมาณนั้น ลองปล่อยรางสีเหลืองนะครับ
ว้า <laughs> ที่นี่คือบูบ็อกค่ะ นี่จะต่อเป็นอะไรก็ได้อิสระเลย จะต่อเป็น ดัมเบล
Blue Box เป็นสนามเด็กเล่นวิทยาศาสตร์ที่เด็กๆได้เรียนรู้ผ่านการเล่นจริงแบบ Hand on ค่ะ
ทำเป็นท้องทะเล อันนี้เป็นปะการัง น้าหน่อยนะทำบ้าน เพื่อนๆ คะน้องชมบูจะระบายผีเสื้อแล้วปล่อยบินได้ด้วยนะ เดี๋ยวเราทำกันเลย เลือกรูปก่อน นี่ได้แล้วค่ะ นี่ <laughs> สีจิ๋ว โอ้ยไม่จิ๋วกว่านี้ด้วย นี่ค่ะ เดี๋ยวน้องชาบูจะตัดเลยนะคะ แล้วหนูจะปล่อยผีเสื้อให้มันบินไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปว้ายว้ายว้าย ว้าย ว้าย เพื่อนๆคะ นี่คือพายุหมุนค่ะเดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะ ว้า
อุปกรณ์ที่นี่ซ่อนหลักวิทยาศาสตร์เอาไว้ ทั้งเรื่องเสียง แรง พลังงาน และแรงโน้มถ่วง ทุกอย่างออกแบบให้เหมาะกับทุกวัยเลยค่ะ
เดี๋ยวน้องชาบูจะเล่นมายากลทำให้ลูกบอลลอยให้ดูนะคะ นี่กดตรงนี้ ว้ายว้ายเรือสูงเรือต่ำมาก ว้ายตก ว้าย
ห้องนี้จะเปลี่ยนกิจกรรมใหม่เป็นประจำ เหมาะกับทั้งเด็กเล็กและก็เด็กโตเลยค่ะ
เพื่อนๆคะ นี่เป็นห้องน้ำสำรวจค่ะ ก่อนที่ไปสำรวจขอใส่เสื้อก่อนนะคะ ไปค่ะ เราไปสำรวจธรรมชาติในห้องนี้กัน ไหนขอดูหน่อยสิ เห็นเหมือนเป็นมันลังๆอ่ะ เป็นลังๆเล็กๆ น่าจะเป็นแมลงปีกแข็งนะเพื่อนๆ ไปกันต่อ
Exporium จำลองธรรมชาติมาไว้ในอาคาร เด็กๆได้เข้าใจระบบนิเวศผ่านการสัมผัสจริง ทั้งแสงเสียงและก็กลิ่นค่ะ
กิ้งก่าตุ๊กแก อันนี้ปากการัง ว้า อะไรเนี่ยตัวเล็กจัง โอ้หอย อันนี้เป็นลูกหอย ว้า <laughs> เป็นตัวปลาเล็กๆอ่ะ โอ้ ตรงนี้มีหอยใหญ่มาก เป็นราชินีหอยหรือเปล่า มีตัวเล็กๆด้วย ปูแสม ปูแสม
ปูตะแหม
ฉันคือลูกครึ่ง ชื่อของฉันมาจากวลาแสนสวยบนกระดอง ปูเสฉวน นี่มาดูปลาหมึก หัวจระเข้เหรอ ปูจิ๋ว
ที่ NSM Science Square เด็กๆได้เรียนรู้แบบเล่นจริง ทดลองจริง แถมเข้าชมฟรีอีกด้วยล่ะค่ะ
ที่นี่มีกิจกรรมเยอะเลยค่ะแถมยังมีเวิร์กช็อปด้วย ใครอยากมาที่นี่เหมือนน้องชาบูเนี่ย มาที่นี่ได้เลยนะคะจตุรัสวิทยาศาสตร์ค่ะ วันนี้หมดเวลาของน้องชาบูแล้ว พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ บ๊ายบาย
One Bangkok Present Jazz Me to the Moon Concert ขายบัตรแล้ววันนี้ คอนเสิร์ตเพลงฮิตสไตล์ป๊อปแจ๊สที่จะพาคุณเปิดประสบการณ์เหนือจินตนาการไปกับสี่ที่สุดของศิลปิน Violet Vautier D. Gerard The Toys และ The Parkinson พร้อมท่องจักรวาลเพลงเพราะสู่ดวงจันทร์ไปพร้อมกัน วันเสาร์ที่ สิบเก้า กรกฎาคมนี้ที่ One Bangkok Forum ซื้อบัตรได้แล้วที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน The Concert ค่ะ
หนูทดลอง Little Explorers
Amarin Tiwi.